Safety MIND ใช้หัวและใจปั้นความปลอดภัย วันนี้ขอเสนอ สีและสัญลักษณ์และเครื่องหมายของภาชนะบรรจุก๊าซตามกฎหมายว่าด้วยโรงงาน
ท่อบรรจุก๊าซที่นำมาใช้ในการบรรจุก๊าซที่ใช้ในทางอุตสาหกรรม ต้องทำสีและสัญลักษณ์ให้เป็นไปตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สีและสัญลักษณ์สำหรับภาชนะบรรจุก๊าซที่ใช้ในทางอุตสาหกรรม มอก 88 ส่วนท่อบรรจุก๊าซที่ใช้ในทางการแพทย์ ให้เป็นไปตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ใช้ในทางการแพทย์ มอก 87
โดยท่อบรรจุก๊าซต้องมีเครื่องหมายดังนี้ 1. ชื่อก๊าซที่บรรจุเป็นภาษาไทย และสูตรเคมีของก๊าซโดยใช้อักษรสีขาวที่ตัวท่อ 2. ขนาดสูงไม่ต่ำกว่า1 ใน 8 ของเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อบรรจุก๊าซ ดังตัวอย่าง
ส่วนถังเก็บก๊าซต้องมีเครื่องหมายติดอยู่ที่ถังเก็บก๊าซดังนี้ 1. ชื่อก๊าซที่บรรจุเป็นภาษาไทย และสูตรเคมีของก๊าซที่บรรจุโดยใช้อักษรสีดำ 2. ข้อความคำเตือนเกี่ยวกับคุณสมบัติความเป็นอันตรายของก๊าซที่ใช้บรรจุ ดังรูป
ภาชนะบรรจุก๊าซพิเศษหรือก๊าซผสมที่นำเข้าหรือส่งออกต่างประเทศ สีสัญลักษณ์และเครื่องหมายให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ยอมรับกันโดยทั่วไป